สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่วันนี้จะเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ ก็คือเป็น ตารางเนาะเป็นช่วงเป็นอันตรภาคชั้นนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นก็จะต้องบอกเรื่องของสูตรก่อนนะครับ เราย้อนกลับไปดูสูตรนะครับ เรื่องของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ คือสูตรตัวนี้ครับ ข้อมูลนี้เป็นแบบไม่แจกแจงความถี่ในคาบที่แล้ว แต่ข้างล่างนี้เป็นแบบแจกแจงความถี่ที่เรากำลังจะเรียนกันในคาบนี้นะครับ เราสังเกตเห็นนะครับดูระหว่างสูตรล่างนี้กับสูตรบนนี้ ต่างกันนิดเดียวครับ ต่างกันตรงที่มีตัว f โผล่ขึ้นมา ก็คือคูณความถี่เขามีการแจกแจงความถี่ ก็จะมีตัวความถี่ในตารางโผล่ออกมา เพราะฉะนั้น เราก็จะมีตัว f โผล่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ จากสูตรเนี้ย เห็นเนาะอันนี้ก็สูตร ซึ่งบอกก่อนว่า เรื่องนี้ก็สูตรก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้าเราจำสูตรได้นะครับ เราก็มานั่งดูวิเคราะห์สูตร แล้วก็ นั่งทำนั่งหา ไปในแต่ละตัว เนาะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างครับตัวอย่างในหนังสือก็ได้ครับ หน้า 119 อันนี้เป็นตารางคะแนนของการสอบวิชาเคมีของนักเรียนกลุ่มหนึ่งครับ ตารางที่เห็นครับออกมาเป็น 6 บรรทัด 6 ชั้น ชั้นแรกคือ 10ถึง14 ชั้นที่ 2 15ถึง19 ไล่มาเรื่อยๆครับ ชั้นสุดท้ายคือ 35ถึง39 ทีนี้ก็เขาบอกความถี่มาให้ด้วยครับ ความถี่คือจำนวนข้อมูล เนาะ ต่อไปจากตารางครับ คือเราตอนแรกเรามีตารางอยู่แค่นี้ ถ้าเราเอาความถี่มารวมกันทั้งหมด เราจะได้ว่าจำนวนของข้อมูลเนี่ยมีอยู่ 40 ต่อไป จากสูตร ถ้าเราใช้สูตรที่ 2 นะครับ ใช้สูตรที่2เนาะแนะนำใช้สูตรที่ 2 ไปเลย SD เท่ากับ square root นะครับ sigma fx กำลัง2ลบ nx bar กำลัง2หารด้วย n ลบ1เราจะเห็นว่าจากสูตรเนี่ยเราจะต้องหา xi กำลัง2ก่อน จากตารางครับมันไม่มีตัว xi ซึ่งเราหา xi ได้จากการหาจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้นครับ อย่างเช่น 10 ถึง 14 ลองนับดูครับ 10 11 12 13 14 เลขไหนอยู่ตรงกลางครับ เลข 12 เพราะฉะนั้น 12 คือจุดกึ่งกลางชั้นของชั้นแรกนี้ เห็นไหม ต่อไป 15 ถึง 19 ครับ 15 16 17 18 19 ตัวที่อยู่ตรงกลางคือ 17 ครับ เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางชั้นที่ 2 คือ 17 หาจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้นออกมาครับ ได้ออกมาตามนี้ ไอตัวที่เห็นนี่ครับ จุดกึ่งกลางชั้นก็คือตัว xi ต่อไปจากสูตรเราจะเอา xi ไปยกกำลังสองครับ เพราะฉะนั้น xi ในตารางตรงนี้ ให้ยกกำลังสอง ได้ตามนี้ครับ กดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้ 12กำลัง2 144 17กำลัง2 289ทำงี้ไปทุกตัวครับ ต่อไป เราจะเห็นว่า จะต้องเอา xi กำลัง2ไปคูณกับ f เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา xi กำลัง2ในช่องนี้คูณกับ f ในช่องนี้ จะได้เป็น fi คูณกับ xi กำลัง2ในช่องนี้โผล่มาครับ เอา2ช่องนี้คูณกัน2คูณ144ได้288 4คูณ289ได้1156คูณทุกตัวครับ คูณทุกตัวในนี้ได้ตามนี้ เสร็จแล้วครับ เราได้ f xi กำลัง2ให้เอามาซิกมาซิกมาคือการรวม เพราะฉะนั้นเราจะเอาบรรทัดทั้งหมดเนี่ยไปรวมกันครับ ได้ 29,585 ก็มาใส่แทนที่ตรงนี้ ก็คือตัวนี้นั่นเองโอเคไหม ต่อไปลบกับ n n หาเมื่อกี้ครับ คือ 40 n คือ 40 x bar กำลัง2เราก็จะต้องไปหา x bar เหมือนคาบก่อนๆนะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ โดยการเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหาด้วยจำนวน แต่ว่าข้อนี้มันเป็นอันตรภาคชั้นเป็นช่วงเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่ เพราะฉะนั้นจากสูตรซิกมา fx ส่วน n เราจะต้องเอา f คูณ x ซะก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเอา2ตัวนี้ f คูณ x คูณกันครับ ได้ตารางเป็น fx แล้วก็เอามารวมกันซิกมาครับ เพราะฉะนั้นซิกมา fx กำลังซิกมา fx ก็คือ 1055 ก็มาใส่แทนที่ตรงนี้ก็คือตัวนี้เห็นไหมหารด้วยจำนวนคือ 40 ก็ 1055 หาร 40 จะติดไว้เป็นทศเป็นเศษส่วนก็ได้ หรือใครจะหารออกมาเป็นทศนิยมก็ได้ เพราะว่าข้อนี้มันไม่ลงตัวเนาะพอได้ x bar แล้วก็เอามาใส่แทนที่ x bar ตรงนี้ แล้วมีกำลังสองด้วยนะครับก็กดเครื่องคิดเลขครับหารด้วย n ลบ1 n คือ 40นะลบ1ก็เป็น 39 ประมาณนี้ ก็คิดเลขให้เรียบร้อยครับ 1055 หาร 40 ยกกำลังสองก็หามาเสร็จปุ๊บคูณ 40นะครับคูณ 40 แล้วก็เอา 20,000 กว่าเนี่ยลบกับที่หาเมื่อกี้ ลบกันแล้วหารด้วย 39 แล้วก็ถอด square root ครับ ถอด square root ออกมาก็จะประมาณ 6.72 ประมาณนี้ นี่คือขั้นตอนของการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็มีแบบฝึกหัดนะครับ Live Worksheet 3.8 เรื่องของส่วนเบี่ยงเบนความถี่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความถี่ที่ของเอาใหม่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ โอเคนะครับ ก็ตามนี้อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวไว้ เจอกันในคาบต่อไปนะครับเป็นเรื่องถัดไป เนาะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet ครับ 3.8 โอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันคาบหน้า สวัสดีครับ